แล้วผมแจ็คพอต ผมได้โรงพักคนเมาแล้วขับ เคยตายในโรงพักนั้น
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเราสองคนอีกครั้งนะครับกับรายการอะไรก็รู้นะครับกับผมต้นนะทนายอิสระกับเหน่งนักเขียนอิสระนะครับซึ่งเราสองคนก็คือชอบรู้ทุกเรื่อง
ครับผม รู้ไปเรื่อย
วันนี้เรามาคุยเรื่องใกล้ตัวที่สุดของเราสองคน
ใกล้ตัว
<laughs> คุยเรื่องกฎหมายกันบ้างแต่คราวนี้เรื่องกฎหมายนี่คือทำไมถึงใกล้ตัวเหน่ง
ก็นั่นแหละถ้าว่าเรื่องคดีเรื่องกฎหมายมันน่าจะใกล้ตัวต้นแต่ทำไมไงมาใกล้ตัวผม
อ่า เออเพราะว่าเหน่งไปเคยก่อเคยโดนคดีเหรอ
ไปโดนมา
อ๋อไปโด
แต่พ้นแล้วพ้นแล้วพ้นแล้ว
นคดีอะไร
<laughs> ง่ายๆแล้วเมาแล้วขับ
มาแล้วครับอ่ะทำไมเกิดอะไรขึ้น
ตั้งแต่ผมพอผมโดนคดีเมาแล้วขับมาเนี่ย
เลย
ทำให้ผมจะไม่ให้ซ้ำรอยอีกเลย
คือเลิกที่จะดื่มสุรา
เออ
ละเลิกลดละเลิกเลย
แท็กซี่ฮะ
อ๋อ ก็คือเลิกที่จะขับรถเอง
<laughs> ใช่
<laughs> อย่างเงี้ยต้องใช้บริการคนอื่น อย่างนี้ถ้าวันไหนจะเมานี่เดี๋ยวโทรหาผมได้เดี๋ยว
<laughs> ไปกินด้วย
ผมคิด <laughs> แล้วเราก็นั่งแท็กซี่กลับทั้งคู่
<laughs>
<laughs> เออลองเล่ามันทำไมไปโดนที่ท่าใด
เอาอย่างนี้ก่อนก่อนที่ผมจะเล่า คือคดีเมาแล้วขับเนี่ยมันร้ายแรงขนาดไหนครับ
คดีนี้ต้องบอกว่ามันเป็นคดีที่ว่าเปลี่ยนไปตามสภาพสังคม
อืม
เมื่อก่อนเมาแล้วขับเนี่ยมันก็อาจจะไม่ร้ายแรงมาก
อืม
แต่มันก็พอคนเมาแล้วไป ขับรถไปชนไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้เกิดคนพิการคนอะไรเงี้ยมันก็
อืม
สังคมมันก็เลยบีบให้ มีการ ปรับกฎหมายหรือว่าดุลพินิจของศาลให้มันร้ายแรงมากขึ้นคือคำว่าเมาแล้วขับเนี่ยอะไรคือเมาแล้วขับ เออ
อืมผมว่าไม่มีสติมั้งแล้วก็ขับรถใช่ไหม
ไม่หรอกคือ เวลาเราขับรถไปปุ๊บอ่ะตำรวจมันจะให้เราเป่าใช่ป่ะ
ใช่
เป่าปุ๊บอ่ะคือถ้า อัตราแอลกอฮอล์ในเลือดอ่ะเกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ถือว่าเมา
แต่ตอนที่ผมโดนจับเมาแล้วขับเนี่ยผมเกินไปนิดเดียวนะ
เมาแล้วขับ เกินไปเท่าไหร่
40 140
140โอ้ อันนี้ อันนี้
<laughs> เกินร้อยไปนิดเดียวเอง
เกินร้อยไปนิดเดียว
ก็คือโดน คือโดนเมาแล้วขับเนี่ย คือผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันจะอะไรขนาดแต่ว่าโอ้ยมัน พอตำรวจเขาที่เขาก็โอเคนะผมก็ไม่ได้อะไรนะเขาก็อธิบายว่าเนี่ยถ้าคุณ เมาแล้วคุณไปกระ ชนใครมาคุณก็จะหนักกว่านี้
จริงๆอ่ะเออมันมีอยู่หลายเลเวล
อืม อืม
คือถ้าเมาอย่างเดียว
อืม
เมาแล้วขับอย่างเดียวก็มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน1 ปี
อืม
ปรับ10,000 ถึง 20,000 บาทแล้วก็มีโทษอื่นๆเช่นพัก
อืม
พักใช้หรือพักใบอนุญาตหรือเพิกถอนใบอนุญาตหรือยึดรถอะไรอย่างเงี้ยในตามระยะเวลาที่ศาลไอ้ที่กฎหมายกำหนดไว้
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เมาแล้วไปชนคนอื่น
อืม
ถ้าไปชนแล้วบาดเจ็บมันก็ความผิดก็หนักขึ้น
อืม
ชนแล้วบาดเจ็บแล้วเกิดสาหัสก็หนักขึ้นอีกถ้าตายมันก็หนักขึ้นไปอีก
อืม
ก็คือถ้าไปทำให้คนเดือดร้อนอ่ะอัตราโทษมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับเออ
แต่ผมตัวเองผมเนี่ยผมขับรถ ผมขับมอไซค์
เออ
ผมกินผมดื่มเสร็จผมก็ขับมอไซค์กลับบ้านระยะทางจากที่ร้านที่ผมดื่มเนี่ย จากบ้านผมเนี่ย ประมาณสัก4 กิโลเมตร
โอ้
แล้วผมก็ขับกลับทุกวันแล้วผมก็ผ่านด่านทุกวันเมาทุกก็กึ่มกึ่มทุกวันแหละ
เออ
ขับผ่านไม่เคยตรวจผมแต่วันนั้นดันขับ
โชคดีโชคดีของตำรวจ
โชคดี <laughs> แล้วโชคดีกว่านั้นพอเขาตรวจผมจับผมเสร็จปุ๊บ เขาเลิกด่าน
โอ้อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าผู้มีอุปการะคุณรายสุดท้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
<laughs> แล้ว เข้าใจแหละว่า ด่านเนี่ยเขาจะไม่ตั้งแบบ ยาวๆเนาะเพราะว่าพอมีคนรู้ปุ๊บเขาก็ต้องรีบเก็บรีบอะไรใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวนี้ยิ่งมีเพจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพจแจ้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เยอะแยะเนาะ
อืม ใช่
เออแล้วพอโดนแล้วนี่ก็คือส่งศาลเลยเรื่องนี้
พอโดนปุ๊บผมรีบโทรหาที่บ้านเลยภรรยา
อ่า
บอกเฮ้ยโดนเมาแล้วขับ มาหน่อยมาประกันตัวให้หน่อย
ก็คือคืน พาไปเรือนจำไอ้ยพาไปโรงพัก
ใช่
แล้วโรงพักก็มีห้อง
ใช่ใช่ใช่
มีห้องขังในโรงพักเออ
แล้ว ภรรยาผมตอบมาไงรู้ไหม
เออ
นอนห้องขังไปเลย
อันนี้เห็นไหม
ให้เข็ด
อันเนี้ยคือว่าภรรยาเป็นห่วงถ้ากลับเองเดี๋ยวรถไปล้มเดี๋ยวไปอะไรอะไรก็ให้นอนตรงนั้นแหละเออเอออันนี้คือเออมีสีภรรยาที่เป็นห่วงเป็นใย
<laughs> เป็นห่วง เออ เออ <laughs> ดีดีดีมาก
<laughs> ให้หายเมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วไงต่อ
อันนี้ผมจะเล่าว่า คือการเมาแล้วขับเนี่ยโอเคในแง่กฎหมายมันจะมีค่าปรับเนาะ
มีค่าปรับมีโทษจำคุกมีเพิกถอนหรือว่าพักใบอนุญาตมียึดรถมันแล้ว
ใช่ อืม อืม อืม
แต่ว่าพฤติการของเราเนี่ยศาลมองว่ามันร้ายแรงแค่ไหน
ใช่แต่
ถ้าทำบ่อยๆมันอาจจะโดนยึดรถกับเพิกถอนได้นะ
<laughs> เอาแต่ว่ามันจะมีคำนี้
<laughs> อืม
รอลงอาญามันคือยังไงครับ
ใช่จริงๆอ่ะคำว่าโทษจำคุกเนี่ยคือติดคุกใช่ไหม
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าคนทำความผิดครั้งแรกแล้วดูพฤติการแล้วมันไม่ร้ายแรงมากเนี่ยศาลก็ยังไม่จำคุกก่อนให้รอไว้ก่อน
อืม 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 อืม
รอ2 ปีหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าในระหว่างรอมันก็ต้องมีบริการสังคมด้วย
อืม
อย่างนี้โดนอะไรให้โดน
ผมโดนรอลงอาญาเหมือนกัน
แล้ว
รอลงอาญา1 ปี
อ่า
ก็ต้องบำเพ็ญประโยชน์24 ชั่วโมง
ยืดเหลือไปทำอะไร
ก็กวาดกวาดลานวัด
โอ้โหกว่าล้านวัด <laughs> เนี่ย
<laughs> แล้วแต่
ทำประโยชน์บริการสังคม
ใช่ทีนี้คือมัน ก่อนเราจะไปขึ้นศาลเนี่ยมันไม่ได้สนุกขนาดนั้นไงครับ
อ่า
คือโอเคถ้าเราคิดว่าเมาแล้วขับเราเดี๋ยวก็ประกันตัว
ก็คือขังคืนนั้นอีกวันหนึ่งเขาก็พาไปศาล
ใช่ผมโดนวันศุกร์
อ่า
แล้วผมโดน1 ทุ่มอ่ะ
อืม
คือปกติคนเรามันต้องไปกินเที่ยวอะไรประมาณสัก5 ทุ่มเนี่ยผมโดน1
อ่า อ่า
ทุ่ม
เดี๋ยวมันอยู่ยาวหน่อย
<laughs> อยู่ยาวพออยู่ยาวปุ๊บ แล้วผมแจ็คพอต
อืม
ผมไป ผมได้โรงพัก ที่มีข่าว ว่า คนเมาแล้วขับ เคยตายในโรงพักนั้น
โอ้โหอย่างนี้เออปกติเวลาคนตายเนี่ยมันตายด้วยสาเหตุอะไรอ่ะมันจะไม่ไปเกิดจนกว่าจะมีคนแทน
โอ้
เป็นไง
คือตอนที่ผมนั่งอยู่รถทักรถตำรวจอ่ะไอคนที่โดนจับคู่กันเนี่ย
หลอนเลย อ่า
มันก็เล่าพี่โรงพักนี้เนี่ย
เขียน
เขา เนี่ยผมฟัง รายการป๋อง
โอ้โห ได้ข้อมูลมาเต็มที่เลย
ไปเลยโรงพักนี้เลย แล้วผมก็แล้วก็ถามจ่าที่ขับรถไปส่งเรา ไม่ส่งหรอกไปส่งเขาเลย
อืม
<laughs> พาเราไป บอกไม่จริงผมไม่จริงปุ๊บเราก็ search Google นะ
ใช่เลย
ใช่
<laughs> อ้าว
สี่คน
อ๋อยังก็ยังดียังมีเพื่อน
สี่คนตายตายเพราะว่า
เออสี่คน อ๋อสี่คนตายเหรอนึกว่าโดนขังอยู่สี่คน
เมาเมาแล้วขับโดนจับไปสี่คน
อ่า
แล้วก็ไฟไหม้
โอ้โห
พอไฟไหม้ปุ๊บ คน ตำรวจที่คุมนะไม่อยู่
โอ้
ทีนี้ก็ตายไปสี่คนเลย
อืม
พอตายไปสี่คน
โอ้นึกถึงสภาพตอนตายนะ
โอ้หนูในคุก
เอออืม
แล้วตอนผมเข้าไปเนี่ย ผมก็นึกว่าเออ คงเมาแล้วขับคงไม่ได้อะไรหรอกโอ้โหคุณเอ้ยประทับตา5
เออ เออ
นิ้ว
อ๋อใช่ถ้าเป็นคดีสงสารอ่ะอันนั้นต้องเข้าไปทำเขาเรียกว่าไปทำประวัติอาชญากรก่อน
โอ้โหใช่
<laughs> ชื่อมันดูน่ากลัวนะ
น่ากลัวมากเป็นอาชญากรเลย
ว่าประวัติอาชญากร
ก็แค่เมาแล้วขับไหมวะ ยังไม่ไปฆ่าคนแต่เข้าใจแหละเข้าใจอารมณ์ว่าโอเคถ้าต่อถ้าไม่กำราบคุณคุณอาจจะไปชนใครก็ได้ใช่ไหมเข้าใจ
อ่าใช่
แต่ว่าพอเข้าไปปุ๊บ พอปั๊ม5 นิ้วเสร็จ แล้วผมว่าเอ้ยแล้วเขาก็มาบอกว่าผมว่า เอ้ยจับผมทำไม ผมก็แค่นี้เองเขาบอกว่าเออทีหลังก็อยากกินบอกอ้าว
อืม ตามกฎหมายตามกฎหมายเออ
<laughs> ก็ตามที่ไปปุ๊บพอเข้าไปในห้องขัง โอ้ลายนิ้วมือเต็มเลยนะ คือไอ้คนโดนปั๊มเขาก็ไปเช็ดตามห้องผนัง
เออ มันใช่ของคนโดนปั๊มหรือว่าไอ้คนที่ว่าไฟไหม้อะตอนหลังแม่งคุณ
พี่กำลังไปเลยพอแต่ปุ๊บแต่ผมไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยนะผมไม่สนใจไอ้ ปูพื้นไม้อ่ะ
เออ
มีรอยไฟไหม้ด้วย
โอ้ ยังมีเปลี่ยนไม่หมดดีว่าจะเปลี่ยนสักทีไหมยังเหลือของเก่าไว้ด้วย
ไอ้ผวาอย่างนั้นไม่เท่าไหร่ ผวาปุ๊บ ผมถูกขังร่วมกับคดี เสพและขาย
โอ้ยเดี๋ยวยังมีเพื่อนเนี่ย
มีเพื่อน
โอ้ยถ้าอยู่คนเดียวผมว่าหลอนกว่านะ
แต่เนี่ยผมว่าหลอนมากแล้ว
เอา
คือผมถูกจับไป3 คนก็ไม่มีใครมาประกันตัว3
เออ
คนก็ไปนั่งนั่งปุ๊บไอ้ไปเจอคดีเสพ พอสักพัก
กำลังมันหลอนอยู่เนี่ยยายังไม่หมดฤทธิ์จะยุ่งเลย
ไอ้คนเสพมาบอกว่า พี่ ดูผู้คุมให้หน่อยผมจะไปเสพ มันเอายามาจากไหน
เออ
แล้วมันเสพทั้งคืน
เออ
พอมันเสพทั้งคืนปุ๊บ
เสพข้างนอกผิดแต่ว่าเสพข้างในไม่ผิดนะ
โอ้ควันคุ้งเลยโอ้เสพ
ปกติเวลาเสพพวกนี้มันจะมีกลิ่นของมัน
โอ้มันกลิ่นคุ้ง
เออได้กลิ่นจริงๆอ่ะมันรู้
เออ
สงสัยพวกสงสัยตำรวจ
ไซนัสเป็นไซนัสอยู่
ไม่ สงสัยหลับเวรแน่เลย
ปุ๊บก็พอทั้งคืนเดี๋ยวมันก็เข้าเดี๋ยวมันก็เข้า พอตื่นเช้ามาพอตื่นเช้ามาปุ๊บเขาก็ ญาติมาเยี่ยมเนาะ
เออ
ก็แฟนภรรยาผมเอาเงินมาให้
โอ้ ก็ยังดีนะ
ก็ไปจ่ายศาล
<laughs> มาเยี่ยมอยู่มาเยี่ยมอยู่ ดีนะพยายามไม่บอกว่าเอาไปนอนที่เรือนจำต่อ
โอ้โห ฆ่าตัวตายเลย คือทีแรกจะผวาผีสุดท้ายต้องมาผวาไอ้เนี่ย
<laughs> เพราะว่าไอ้หลอนเนี่ย
หลอนเนี่ย
หลอนยาอยู่
พอ เขาก็มาเยี่ยม
เอาแล้วมันไม่แบบไม่มีน้ำใจ <laughs> เอา
โอ้น้ำใจเขาเยอะ
สักหน่อยอ่ะพี่ฮะ
ไม่ให้เหมือนเขาบอกว่าเขาโดนรอบนี้รอบสองแล้ว
โอ้ขี้เหนียวเนี่ย อ๋อรู้ว่าอยู่ยาว
เขาบอกว่ายังต่ำๆเนี่ยเขา10 ปี
เออขอให้เต็มปอดก่อน
ก็เขาเต็มที่
สุดท้ายอะไรเงี้ย เออ
แล้วมันไม่ใช่เต็มที่ห้องขังมันไปเต็มบนรถส่งเรือนจำด้วย
โอ้โหมันเอาทุกจุดเลยนะ เชื่อไหมเดี๋ยวมันเข้าเรือนจำมันก็ได้อีก
เออไอ้ไม่รู้ <laughs> แต่ที่ชัดๆคือมันพูดกับผมอย่างนี้ บอกว่าพี่ เดี๋ยวพี่จ่ายค่าประกันเสร็จพี่ก็ออกแต่ว่าถ้าพี่ตรวจฉี่ พี่อาจจะมาเจอผม <laughs> เพราะพี่สูดควันผมเข้าไป
โอ้โห
<laughs> ก็มันห้องมันรถเล็กๆอ่ะ
เออก็เป็นไปได้แล้วสูดเข้าไปอ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้น
แล้ว
ก็เลยว่าไอ้เมาแล้วขับเนี่ย บางทีมันไม่ใช่โดนแค่ค่าปรับค่าอะไรอะเนาะบางทีมันก็กลายเป็นโดนแบบจริงผมว่า
อ่า
เออเนี่ยผมไม่เข้าใจ ด้วยผมที่มองผมมองแค่หลักมนุษย์อย่างเดียว คือผมแค่เมาแล้วขับแต่ผมก็ต้องโดน กุญแจมือ
เออมันเขาเรียกว่ามาตรฐานของ
ด้วย มันถึงทำไมต้องขนาดนั้น
มาตรฐานของศาลไทย
อืม
มันเป็นอย่างนั้น
อืม
บางเรื่องมันก็ถ้าเอาหลักสากล
อืม
มาจับอ่ะเออมันก็ต้อง มันไม่เป็นอย่างนั้นอะถ้าหลักความมาตรฐานสากลจริงๆอะแต่ระบบศาลบ้านเรามันก็ยังมีวิธีคิดแนวนี้อยู่
อืม อืม
เออ
คือก็มันเป็นอาญาก็เลยโดน
อันนี้ถือว่าเป็นสังคมบ้านเรามันเป็นอย่างนี้
อืม
บางคนโอ้ใส่โซ่ใส่อะไรทั้งที่บางเรื่องอะ ยังไม่มีคำพิพากษาเลยว่าเขาผิดอะจริงอะเขาสู้คดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเมื่อพอเขาไม่ได้สิทธิประกันตัวมาศาลทีก็ยังมีล่ามมือล่ามเท้าอันนี้ยังไม่มีโซ่ล่ามเท้าใช่ไหม
อืม อืม ไม่มีแต่โด
โอ้โหบางคนมีโซ่ล่ามเท้าด้วย
นมือแต่โดนมือคนละข้างกับ
อ๋อ
อีกคนหนึ่ง
อืมเขาคงกลัวว่าไอ้คนผิดเมาแล้วขับนี่จะหนีแล้วมั้ง
อืม <laughs> โอ้ถ้าผมจ่ายได้ผมจ่ายไปตั้งนานแล้ว
<laughs> แล้วโดนปรับไปเท่าไหร่
โดนไป6,000ครับ
อ่าก็ยัง
แต่ได้คืนมา500
อ๋อ
ค่านอนตลาดไอ้นอนโรงพักคืนมา500
อ๋อ อ๋ออ๋อเขาทอนมาให้เนี่ย
ถอนให้
ถ้าไป นอนที่เรือนจำนี่ได้คืนมาอีกนะ
เท่าไหร่ครับ
เออวันละ200 200 200
<laughs> ไม่เอาแล้วพอแล้ว
เออ
จริงแล้วแค่เมาแล้วขับเนี่ยมันโอ้โหมันคือผมว่ามันลดทอนความสำหรับผมนะ มันลดทอนความเป็นคนลงไปเยอะนะเพราะว่าโอเคมันคือผมว่า
อืม
คือการผมไม่ได้เข้าไปอยู่ในคุกแบบใหญ่ๆนะแต่ไม่เหมือนต้องไปเป็นเรือนจำโรงพักเนี่ยคือความเป็นคนผมว่าผมลดลงเยอะนะเหมือนตอนนั้นนะเพราะสายตาคนมองคนอะไรเนี่ยคือเราเป็นคนผิดตลอดแหละ
อ่า อ่าใช่ใช่แล้ว
ใช่ไหม อยู่ในห้องกรงห้อง
ระบบบ้านเรามันทำให้เกิด
อืม
ความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะว่า คือถ้าเป็นประเทศที่ มาตรฐานความยุติธรรมของเขาดีนะ
อืม
ความอย่างน้อยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เราเนี่ยเออจะได้รับความการเคารพมากกว่านี้
อืม เพราะฉะนั้นอยากเข้าไปเลยถ้าโดนจับพยายาม ประกันตัว
<laughs> ว่า แต่ ทีเนี้ยมันคดีเมาแล้วขับคดีพวกนี้อะ เออเมื่อก่อนอ่ะ มันก็ ไม่ได้หนักขนาดนี้แต่เดี๋ยวนี้
อืม
ถ้าโดนเข้าไปเนี่ย บางเคสอะไรที่มันร้ายแรงหรือว่าไปชนคนอ่ะ อาจจะไม่ได้รอการลงอาญาก็ได้นะเออ
อืม แต่เข้าใจแหละเพราะมันมีข่าวใช่ไหมเพราะว่าโดนชนแล้วแบบคนตายคนอะไรพวกเนี้ยก็เข้าใจอยู่
เพราะว่าเป็นมาตรการสังคม ใช่ ตายลูกเมียบางทีมันไม่ตายมันพิการ
พิการก็หนักเข้าไปใหญ่ก็เข้าใจ
ใช่ใช่เป็นการเรียกร้องของสังคมอะว่าเออว่าต้องให้
มันก็เลยเป็นอาญาเข้าไป อืม
คนเมา เนี่ยเออเลือกที่จะ ไม่กลับ
อืม
เออไม่ขับก็หลับอยู่ตรงนั้นก็ได้
โอ้แต่ผมว่าถ้าไม่กลับนี่คดีอีกคดีที่บ้านนี่มันจะหนักกว่านะ
<laughs> ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร <laughs> อ่ะ อาจจะไปเจอผู้พิพากษาในบ้านใช่ไหม
<laughs> อันนั้นหนักกว่านะ
<laughs> ได้อีกข้อหาหนึ่งเลย
แต่ถ้า บางคนก็อยากรู้ว่าถ้าโดนคดีเมาแล้วขับแล้ว โอเคละบางคนเขา ไม่ชอบเขารู้แล้วว่าโอ้โหไปนอนในตารางมันไม่สบายหรอกกูจะไปนอนทำไมใช่ไหมใช่
แคบๆกลิ่นฉุนๆกลิ่นนี่จะ
เป็นห้องน้ำห้องอยู่ลำพังแล้วเจอแจ็คพอตอย่างผมก็ไป
ใช่ อืม
โดน โดนแซวโดนอะไรเข้าไปหนักอีก แล้วมันก็ ผมว่า อย่างผมชอบไปเจอไม่ใช่ชอบผมเองก็ไม่ได้ชอบอะไรมันก็จะให้เจอเรื่องพวกนี้ตลอดให้มาเล่าเรื่องตลอดแหละ
เดี๋ยว
อืม
<laughs> เออ อะไรนะขุนให้ถึงใจไม่รักก็เถอะ
เออ <laughs> ก็พอไปเจออย่างเงี้ยแล้วมันมันก็ไม่ใช่ทีนี้ผมว่า โอเคต่อให้คุณ ประกันตัวออกมาได้แล้วแต่สิ่งที่จะมาเจออีก24ชั่วโมงก็คือการ ประกันสังไอ
ไป ตกเป็นจำเลยสังคม
สังคมแล้วก็
เออ
ต้องช่วยเหลือสังคมอีก24ชั่วโมง ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันนะเขาต้องการให้เข็ดหลาบอะแหละ
ก็ยัง อืม
มัน
แล้วไป บำเพ็ญประโยชน์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าง่ายๆนะโอ้โห คนมาคุมเราเนี่ยเขาก็ ไม่ค่อยดีอะมาพูดไม่ค่อยดีอะ
อ่าใช่
เพราะเราเป็นคนแบบ
คือเมื่อไหร่
ภาระสังคมอะ
ได้คำว่านักโทษมานี่คือการปฏิบัติมันก็จะแตกต่างกันเลย
อืม แตกต่างกันเลยใช่
ใช่ต่อให้นักโทษคดีเล็กๆน้อยๆก็เถอะมันนะการให้เกียรติเนี่ยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นี่แหละมัน
อืม อืม
คนเราสังคมเราเนี่ยมันยังมองคนเรื่องพวกนี้อยู่
อืมใช่เพราะฉะนั้นผมมองดูว่า ยังไงก็ช่วงนี้โควิดก็ดีแล้ว
เออจะ
<laughs> ไม่ต้องไป
ได้ไม่ต้องไปกิน <laughs> เอ้ยแต่มันเกิดไอ้เรื่องกฎหมายพวกนี้พอกฎหมายพวกนี้มันแรงขึ้นมันก็เกิดอาชีพหนึ่งนะ
กินที่บ้าน อืม
อาชีพบริการขับรถให้คนเมา
อ่าก็เกิดอาชีพ
<laughs> เออทุกครั้งที่วิกฤตมีโอกาส
ก็โอเควันนี้เรามาเล่าเรื่องเบาๆแทรกกัดเรื่องบ้างเรื่อง
อ่าใช่ใช่ นะมีแต่เรื่องกฎหมายบ้างเราไม่เคยพูดเรื่อง
คดีเมา อืม
กฎหมายเรื่องอะไรทั้งที่นะ เป็นนักกฎหมาย
เพราะเชื่อแหละบางทีเราพอเมาพอบางทีเมาไอ้ที่ผมไม่ได้โทษใครนะเพราะโอเคมันเพราะผมเมาเองจริงไงมันไม่ได้นี่แต่มาเล่าให้ฟังว่าถ้าเรา
เออ
เผลอ เผลอเมาแล้วเรายังจะขับซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่า
อ่าใช่
ผมว่าเอ้ยแค่5 กิโล4 กิโลกว่าถึง5บ้านผมไม่รู้หรอกผมจะชนใครใช่ไหมเขามาปรามผมก็มันก็เป็นเรื่องที่เขาดีแล้วแต่ผมมองว่าเวลาเราไปโดนกักขังตรงนั้นนะความเป็นคนของเรามันค่อนข้างหายไปเลยอะใช่ไหมมัน
อ่า ใช่การปฏิบัติของทุกหน่วยงานกับคนที่โดนคดีอ่ะ
อืม อืม อืม
มันค่อนข้างที่จะด้อยคุณค่า
อืม
อืม เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันก็ไม่ได้ทำให้อาชญากรรมมันน้อยไปนะการด้อยคุณค่าของคนอ่ะ
อืม
มันไม่ได้ช่วยให้อาชญากรรมมันดีขึ้นเลยแต่ถ้าระบบกระบวนการยุติธรรมที่มันมีประสิทธิภาพต่างหาก
อืม อืม
มันทำให้ คดี พวกคดีอะไรมันดีขึ้น
อืม
เออ
ก็ ยังไงก็
นะวันนี้เราก็
กินกินใกล้บ้าน
เออกินใกล้บ้านมาก
จะได้เดินกลับ
นะก็ท่านผู้ชมคนไหนเขาสนใจเรื่อง
อืม
กฎหมายหรือเรื่องอะไรก็
เนาะ
บอกแจ้งบอกมาได้แล้วก็พยายามจะหาเรื่องอะไรใกล้ตัวมาเล่าให้ฟัง
ตามได้ ใช่เพราะเรื่องกฎหมายเรื่องที่พูดก็มันใกล้ตัวของหลายคนแหละใช่
นะครับ ใช่โอ้ยใกล้ตัวผมเหมือนกันผมก็ <laughs> ไป
<laughs>
ทำคดีให้เรื่องเมาแล้วขับหลายคนเราไม่ได้สู้คดีหรอกไม่ประกันตัวมันก็
อืม
ไม่ <laughs> ประกันตัวแล้วก็เขียนคำร้องขอรอลงอาญาให้
เออก็นั่นแหละนะ โอเคเขาช่วยได้ไหมอะถ้าโดนเมาแล้วขับแล้วแบบโอ๊ยกูจะไม่เอาเอาทนายความมาว่าความแทนช่วยได้ไหม
โอ้มัน เครื่องตรวจมันเป็นวิทยาศาสตร์ไง
อืม
เว้นว่ามันก็มีทริคของมันนะ ถ้าแบบเป่าแล้วแบบเกิน50ไปหน่อยๆอะไรเงี้ยถ้าจะสู้คดีมันก็พอได้แต่ว่ามันบางทีมันคุ้มค่าไหมที่จะสู้คดี
อืม ก็ผมเกินไปนิดเดียวเอง
เออ <laughs> โอ้โห
เกินร้อยไปนิดเดียว
ถ้าเกินไปขนาดนี้ ผมเคยทำคดีให้ คนหนึ่งก็ระดับลูกแบบรองผู้บริหารบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งอ่ะเป็นลูกชาย
อืม
โดน สุดท้ายมันก็เข้าสู่กระบวนการเหมือนกัน
อืม
เนี่ยคือมันเหมือนกันหมดแหละถ้าโดน
อืม
อย่างนี้แล้วก็เป่าแล้วอะไรแล้วปุ๊บผลออกมาอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เข้าสู่กระบวนการไป
ไอ้มันมีสูตรหนึ่งนี่เขาบอกว่าถ้า
กิน
ทำกินเหล้าแล้วให้กินแบบพวก
กินพวกน้ำ
นมพวกขนมอะไรไปเนี่ยเขาบอกว่าถ้าโดนจับแล้วจะได้ไม่หิว
ใช่ ไอ <laughs> ไม่มันเคยมีข่าวว่ากินพวก เนี่ยพวกนมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มันจะลดมันจริงๆอ่ะเวลาเรากินอ่ะมันเวลามันผ่านไปสักพักหนึ่งแอลกอฮอล์มันก็ค่อยๆลงอยู่แล้วเวลากินน้ำกินอะไรก็ไปก็อาจจะมีผลในการเจือจางแต่ไม่ชัวร์
อย่าเลยอย่าเลย อืม อืม อืมอย่าเลย
<laughs> มันไม่100%หรอกแล้วพวกเนี้ยถ้าโดนขึ้นมาก็อย่างน้อยเสียเวลาไป
ใช่
พักหนึ่งของชีวิตอ่ะ
ใช่ฉะนั้นก็
นะวันนี้เราก็แค่นี้นะ
ต่อให้ไม่โดนจับก็เป็นห่วง คนอื่นในฐานะผมโดนมาแล้ว
ใช่ <laughs> ห่วงตนเองและผู้อื่น
<laughs>
ครับรายการเราวันนี้ก็ แค่นี้เนาะ
ครับผม
ชอบก็กดถูกใจถูกติดตามนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปนะครับ
กดติด ใช่
ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ